ที่2อย่าลืมเปิดไฟและอาจจะมี jump scare ใน chapter 2นี้จะเป็นเนื้อเรื่องหลักของเกมเกมนี้ วันนี้ครับผมวันนี้ผมเองกับตันกับใจเกเรนี่ ใจเกเรกำลังยืน อึ้งกับคำแปล ยังใจเกเรอยู่พวกนี้มันกำลังแกเป็นใคร ที่จริงตอนจบมันจะมีคำแปลแต่ เพื่อนเหรอจะตามหาเพื่อนกันเหรอ ใจเกเรนี่ มันจะใจเกเร เหรอ อย่ามาใจเกเรแถวนี้นะ แกนะอย่ามาใจเกเรแถวนี้ อย่ามาใจเกเรแถวนี้ เนี่ยเรามานี่จะมีรูปร่าง ของหญิงสาวคนหนึ่งนะผมกำลังเฮ้ยฉันอยากกินนาย เราจะมาใจเกเรกันนะเราจะไปใจเกเรกันที่ไหนดีครับท่านผู้ชม part ที่แล้วนี่คือใจเกเรยับยับเลยไม่ได้หมายถึง part ที่แล้วนะหมายถึงคลิปที่แล้วอะ ใจเกเรยับยับเลย มันมาอีกแล้วอะมันตัวใจเกเรมันมาอีกแล้วอะ ไอ้เจ้าตัวใจเกเรมันมาอีกแล้ว ไอ้เจ้าใจเกเรเนี่ยมันไปตรงนู้นนะ อุ้ยมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเหรอ เจ้าตัวใจเกเรอะ มันก็แค่เพียงแค่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดเปิดเปิดเอ็มอย่ามาใจเกเรแถวนี้เข้าใจไหม มันกำลังจะไปใจเกเรแถวอื่นแล้วครับผม อย่ามาใจเกเรแถวนี้นะฉันจะใจเกเรใส่แก ใจเกเร เพื่อนใจเกเรโอ้ใจเกเรเออ มอนมาสิเพื่อนจะอยากใจเกเรแถวนี้ตามมา Come on come on baby สรุปเพื่อนจะตามมาไหมเนี่ย เพื่อนไม่ตามมาคือไม่ตามนะ เพื่อนไม่ตามมาครับผม ดูดิเพื่อนอยากจะใจเกเรอยู่อย่างนี้เหรอ ดูดิเพื่อนใจเกเร อย่ามาใจเกเรแถวนี้ แกจะมาใจเกเรแถวนี้เหรอ แกจะมาใจเกเรแถวนี้เหรอแกจะมาใจเกเรเหรอ ฉันจะใจเกเรใส่แก ใจเกเรใจเกเรใจเกเรโย อามิตาภูขออามิตาภูเลยนะครับ ใจเกเรใจเก ใจเกเรใจเกเรใจเกเร ใจเกเรใจเกเร ใจเกเร เดี๋ยวบอกก่อน Hey come on upside upside คนใจเกเร ต้องวิ่งกลับไปให้ได้ เฮ้ยไอ้คนใจเกเรอย่าเข้ามานะ เจ้าใจเกเร วิ่งหนีไปแล้วเพื่อน วิ่งหนีไป มานี่มานี่เลยใจเกเรไม่อย่ามาใจเกเรแบบนี้ นี่ผมล่อให้เพื่อนเลยนะเนี่ย อุตส่าห์ล่อให้เพื่อนล่อเลยนะเนี่ย เราไม่สามารถวิ่งได้นะ แกเป็นใครนะ แล้วเพื่อนจะมาใจเกเรแถวนี้ทำไมนะมาเลยเพื่อนใจเกเร แล้วคือเพื่อนคนนี้คือใจเกเรไปแล้วอะ เอ้าเพื่อนอยู่นี่เหรอตามมา ตามมาเร็ว Come on baby Come on baby เพื่อนมาเร็วอย่าเพิ่งโดนมันใจเกเรนะ จัดโอเคโอเคได้ ฉันจะไม่โดนมันใจเกเรเด็ดขาด ฉันจะไปใจเกเรที่อื่นก็ได้ ปล่อยเพื่อนคนอื่นคนนู้นน่ะเน่าตายไปตา โอเคได้เลยพวกเราจะปล่อยให้มันเน่าตายไป ไปสิเพื่อน นี่เสียเวลากับตรงนี้5 นาทีแล้วเนี่ย โอ้ขอโทษขอโทษฉันไม่อยากใจเกเรเท่านี้แกชอบไหมล่ะแกชอบฉันไหมล่ะ พวกแกชอบฉันหรือไม่ล่ะไม่ใช่ พวกแกชอบฉันไหมล่ะนั่นอะไรกันอะมาเลยเพื่อนอยากจะช้าดิเพื่อนมานี่ แกจะต้องเป็นของฉัน สวัสดีครับ ครับ ผีญี่ปุ่นมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับน่ารักจะตาย เราควรจะใจเกเรสักนิดไหมเพื่อน ไม่เอาอะ ใจเกเรนี่ เกือบตกหน้าผาตายแล้วไหมล่ะ ไอ้ใจเกเร นี่ทางนี้ทางนี้ มีสวิตช์ด้วย เอาเพื่อน เพื่อนใจเกเร เพื่อนใจเกเรอยู่ตรงนั้นอยู่เลย ใจเกเร ผมใจเกเรโอ้เพื่อนไปได้ด้วย เพื่อนจะใจเกเรแถวนี้ทำไม ใจเกเร มาเลยนะเพื่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดมา ปิดทำไม ออกไม่ได้นะเพื่อน แล้วแกจะเจอเพื่อนเหรอ ไม่มีทาง นี่นายมาเล่นกับใจเกเรเหรอ ไม่อย่าใจเกเร ตายเลย เพราะมีคนใจเกเรใส่ผมอะ อย่าเพื่อนอย่ามาใจเกเรดิ อย่าใจเกเรดิ เปิดไม่อย่าใจเกเร มีคนใจเกเรใส่ผม แล้วเพื่อนสรุปเพื่อนจะไปไหมเนี่ย คนนู้นก็ใจเกเร คนนี้ก็ใจเกเรนี่ เพื่อนอย่าใจเกเร เอ้า มีคนใจเกเรใส่ผมหมดเลยอะ เอาไปตำนาน chapter 2ไว้เท่านี้นะ เพื่อนไม่เล่นเลยอะเพื่อนไม่มีใครเล่นกับผมเลยอะ chapter 2อะซึ่งผมจะเล่าให้นะ แต่ผมอยากจะผ่านมากกว่าด้วยซ้ำอะ ไม่เอาไม่อยากใจเกเรอีกแล้วอะเพื่อนมาเล่น chapter 2ด้วยได้ไหม
ไม่เล่นนะฉันอยากจะใจเกเรมากกว่า
เพื่อนไม่เล่น chapter 2อะ แล้วทีนี้ผมจะเล่น chapter ไหนเพื่อน ถามจริง
ฉันก็จะเล่นใจเกเรไง
เพื่อนมาเล่น chapter 2หน่อยได้ไหม chapter 2มันใจเกเรอะเพื่อนเพื่อนมาเล่นไหนได้ไหม chapter 2โอเคสำหรับนี้ chapter 2ไม่มีแล้วบ๊ายบาย